กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะ ตามที่สัญญากันไว้นะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามภาพรวมของการจัดโครงการออกหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดจันทาราม หรือวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเป็นความร่วมมือกันของแพทยสภา สถาบันพระปกเกล้า มูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ และนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ เก้า หรือปธพเก้า นั่นเองค่ะ มีการรวบรวมหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงพี่น้องประชาชนที่ปิดจิตอาสามาในพื้นที่ครั้งนี้นะคะ เพื่อที่จะให้บริการในการเปิดคลินิก สิบสี่ คลินิกด้วยกัน เพื่อถวายการตรวจรักษาพระภิกษุและสามเณรรวมกันไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน รูปนะคะ บรรยากาศภาพรวมเป็นอย่างไรบ้าง ไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ โครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดจันทาราม หรือวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี จัดโดยแพทยสภา สถาบันพระปกเกล้า มูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ คณะนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์ สำหรับผู้บริหารระดับสูง หรือปธพรุ่นที่ เก้า ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์อุดมคชินทร รองประธานมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ พร้อมกันนี้ได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมกันแสดงจิตอาสาสร้างประโยชน์ดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่องในการนำหมอมาหาคนไข้ เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการรักษาโรคต่างๆมากขึ้น
โครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งที่หกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นโครงการต่อเนื่องของมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ ที่ได้รับพระบรมราชานุญาตให้ใช้ชื่อโครงการ และดำเนินการโดยคณะนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่เก้า ตามแนวคิดภายใต้หลักการนำหมอไปหาคนไข้ เพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการรักษาของผู้ป่วย ลดภาระ ของผู้ป่วยในการเดินทางเข้าเมือง ในการจัดโครงการครั้งนี้เพื่อถวาย ตรวจสุขภาพพระภิกษุสงฆ์และสามเณร ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดจันทาราม จังหวัดอุทัยธานี
ศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงสมศรีเผ่าสวัสดิ์ นายกแพทยสภาได้กล่าวขอบคุณผู้มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้ รวมถึงปธพทุกรุ่นที่ยังคงมาร่วมกิจกรรมกันอย่างสม่ำเสมอ
ในนามของแพทยสภานี่ก็รู้สึกขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็ยินดีอย่างมากที่ว่าได้มีโอกาสได้ร่วมงาน กับมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์นะคะแล้วก็นักศึกษาปธพนะคะที่มาร่วมงานที่ในวันนี้ นะคะ ก็ อย่างที่ท่านประธาน จัดงานได้รายงานนะคะว่าได้ ได้รับความร่วมมือจากนักศึกษาปธพทุกรุ่นแพทย์จากที่ต่างๆมาทำการตรวจรักษาพระภิกษุสงฆ์ถึง หนึ่งพันสองร้อย รูปนะคะมีคลินิกต่างๆที่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้ความร่วมมืออย่างดีมากเลย ก็ในนามของแพทยสภานะคะก็ต้องขอขอบพระคุณศึกษาปธพ ทุกรุ่นนะคะทุกท่านที่มาช่วยและทั้งคุณหมอทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะจนกระทั่งนักเรียนนักศึกษาก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านเป็นอย่างยิ่งหวังว่ากุศลที่เรามาร่วมทำกันวันนี้คงจะทำให้ทุกท่านประสบความสุขนะครับสำเร็จในชีวิตตลอดไปขอบคุณค่ะ
พลตำรวจโทนายแพทย์วิทูลนิติวรางกูล ประธานนักศึกษาปธพเก้าได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของกิจกรรมในครั้งนี้ว่าไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ในการตรวจรักษาโรค แต่ยังเป็นการสร้างระบบโรงพยาบาลสนามหากเกิดภัยพิบัติในอนาคตด้วย
โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้ อันที่หนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สอง เพื่อรวมใจแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ ทั้งประเทศแบบเป็นทางการโดยแพทยสภา อันที่สาม เพื่อลดปัญหาการเข้าถึงของการรักษา ในระดับทุติยภูมิและตติยภูมิในพื้นที่ ของจังหวัดอุทัยธานี
ทางด้านพลอากาศโทนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญ เลขาธิการแพทยสภา เลขาธิการมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ และผู้อำนวยการหลักสูตรปธพกล่าวว่า โครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยึดหลักพาหมอมาหาพระ เริ่มถวายการรักษาพระภิกษุและสามเณรครั้งแรก เมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และดำเนินโครงการต่อเนื่องมาแล้ว ยี่สิบ วัดถวายการรักษาพระภิกษุและสามเณรมากกว่า หนึ่งหมื่น รูป โดยการถวายการตรวจรักษาพระภิกษุสามเณรที่วัดท่าซุงครั้งนี้เป็นวัดที่ ยี่สิบเอ็ด ตั้งเป้าหมายถวายการรักษาพระภิกษุและสามเณร หนึ่งพัน รูป
สำหรับโครงการนี้ชื่อว่าโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นครั้งที่หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยวัตถุประสงค์เพื่อตรวจรักษาพระภิกษุสงฆ์ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีและใกล้เคียงโดยมีวัดท่าซุงเป็นสถานที่หลักในการให้บริการ แพทยสภาร่วมกับนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ เจ็ด แปด และ เก้า สาม รุ่นด้วยกันนะครับกับโรงพยาบาลอุทัยธานีและแพทยสภานะครับก็ได้มาจัดหน่วยแพทย์ตรวจทั้งหมด สิบสี่ คลินิกครับสำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่เข้าร่วมโครงการสำหรับพระภิกษุสงฆ์โดยทั่วไปท่านก็มักจะปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็ รับการถวายภัตตาหารจากชาวบ้านจากทุกๆคนที่เข้าไปถวายนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็จะมีการฉันมีโภชนาการที่ไม่สามารถเลือกได้นะครับ หลายท่านจึงมีโรคหลายโรคไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันนะครับ ไขมันสูง เราก็นำหน่วยเนี่ยมาตรวจเช็คให้นะครับ ในขณะเดียวกันหลายท่านมีอายุมากแล้ว เราก็มีหน่วยตรวจเรื่องเอ่อทั้งข้อทั้งกระดูกนะครับ ทั้งสายตานะครับ มาบริการให้ครับ เพื่อที่ว่าจะได้สกรีนท่านที่ป่วย แล้วก็นำมารักษาโดยร่วมกับโรงพยาบาลอุทัยธานีครับ
ค่ะ พันธกิจของปธภซึ่งจะเป็นวางแผนต่อไป พี่หมอวางแผนไว้ วางไว้แนวทางยังไงคะที่จะสานต่อ
ครับหลักสูตรปตพเนี่ยเป็นหลักสูตรของผู้บริหารระดับสูงทางการแพทย์นะครับ ซึ่งร่วมกับท่านที่ไม่ใช่แพทย์เข้ามาเรียนรู้ร่วมกัน และก็นำทั้งทีมทั้งผู้ที่เป็นแพทย์และไม่ใช่แพทย์ที่มีจิตอาสานั้นมาออกหน่วยดูแลประชาชนนะครับ เรามีหน่วยทั้งตรวจรักษาประชาชนทั่วไปเรียกว่าโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางในหลายๆจังหวัดนะครับ ตรวจทั้งประชาชนทั่วไปและตรวจทั้งพระภิกษุสงฆ์นะครับ เป็นโครงการที่แยกจากกันนะครับ ทั้งคู่เนี่ยมีเป้าหมายก็คือเพื่อ นำระบบสุขภาพที่ดีให้กับประชาชนในพื้นที่ให้กับสังคมและขณะเดียวกันก็สร้างคนที่มีจิตอาสาเข้ามาร่วมกันในการดูแลระบบสาธารณสุขของประเทศไทยครับ อย่างเช่นในโครงการนี้แม้จะดูแลพระภิกษุสงฆ์แต่พบว่าทางโรงพยาบาลอุทัยธานีนะครับมีผู้ป่วยที่รอส่องกล้องดูมะเร็งลำไส้เนี่ยค้างอยู่ สามร้อย คนนะครับ ทางโครงการเนี่ยก็ส่งแพทย์นะครับพร้อมอุปกรณ์จากกรุงเทพมาส่องกล้องดูมะเร็งลำไส้ให้ ซึ่งเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ คนนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงการที่ทำการ zero queue หรือลดการรอคอยและสร้างความมอบความเข้าถึงระบบการรักษาพยาบาลระดับสูงให้กับคนอุทัยธานีและจังหวัดอื่นๆที่เราจะดำเนินการต่อไปครับ ในครั้งต่อไปเราจะมีการออกหน่วยแพทย์เช่นนี้อีกนะครับ ในวันที่ หก พฤศจิกายนนะครับ ที่วัดหลวงพ่อโสธรครับ ไปตรวจรักษาพระภิกษุสงฆ์ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้สามารถไปช่วยกันจิตอาสาได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
ได้เห็นภาพรวมของการจัดงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาดูการตระเตรียมความพร้อมก่อนการจัดโครงการออกหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สักครู่เดียวค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ